นี่เราอยู่ที่บ้านหนองเขียดตำบลหนองเขียดอำเภอเชียจังหวัดขอนแก่นค่ะ
หลังจากที่เรามาครั้งที่แล้วเนี่ยสองเดือนที่แล้วนะครับเอ่อตอนนี้นะครับเข้ามากี่เดือนแล้วครับ ต้นอ้อยตัวนี้
ตอนนี้เข้าเดือนที่แปดค่ะ
เดือนที่แปดนะครับ ผลจากการเปลี่ยนแปลงเป็นไงบ้างครับ หลังจากใช้ไบโอกรีนเทคโนกรีน
จากการเปลี่ยนแปลงก็คือแต่ก่อนนะคะอ้อยจะไม่ได้เป็นแบบนี้จะเป็นเหลืองนะคะ จะไม่เขียวแล้วก็จะไม่โตขนาดนี้นะคะสองเดือนที่แล้วที่มาดูก็ประมาณท่วมหัวนิดๆนะคะแต่ตอนนี้ก็คือสูงขึ้นเยอะมากแล้วค่ะ
โอ้นี่ก็น่าจะสองสองเมตรกว่าเกือบสามเมตรเลยนะครับ การใช้ไบโอกรีนเทคโนกรีนนะครับใช้ยังไงครับ
ใช้วิธีการฉีดพ่นนะคะจะใช้โดรนค่ะดินแล้วก็ส่วนผสมนะคะอัตราส่วนผสมก็คือหนึ่งหนึ่งค่ะน้ำไอไบโอกรีนเทคโนกรีนซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรค่ะ
ตอนนี้ใช้ไปกี่รอบแล้วครับ
ใช้ไปหนึ่งรอบค่ะแค่รอบเดียว
อ๋อใช้แค่รอบเดียวเองเหรอครับ
แค่รอบเดียวค่ะ
แล้วใช้ปุ๋ยเคมีด้วยไหมครับ
ไม่ค่ะไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีสักเม็ดเลยค่ะ
นี่คือไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะครับโอ้โหโตสวยงามขนาดนี้ครับประมาณสามเมตรกว่านะครับโอ้โหสุดยอดมากเอ่อคุณแดงครับน้ำหนักอ้อยครับหลังจากใช้นะครับคาดการณ์ว่าเป็นยังไงบ้างครับก่อนใช้หลังใช้ครับ
ไม่เลยค่ะ ก่อนใช้นะคะตอนตอนแรกๆนะคะก็คือไอคิดว่าจะลงโควต้าไว้ที่ห้าสิบตันนะคะแต่ทีนี้พอดีหัวหน้าเขตเขามาดูแล้วเขาบอกว่าอ้อยนี้งามงามขึ้นเป็นหลายเท่านะคะหลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะไบโอครีนเทคโนโลยีนี่คือตอนนี้คือหัวหน้าเขตให้ลงเพิ่มอีกเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบตันนะคะก็จะรวมเป็นสองร้อยตันค่ะ
ห้าสิบตัน โอ้ โอ้โหจากห้าสิบตันเป็นสองร้อยตัน
ใช่ค่ะ
หลังจากเพียงใช้แค่ไบโอกรีนเทคโนกรีนคู่เดียวนี่แหละครับ
ค่ะคู่เดียวค่ะอันนี้คือเป็นอาหารพืชนะคะไบโอกรีนเทคโนกรีนค่ะนี่แหละค่ะตัวนี้แหละที่สวนอ้อยของฉันนะคะได้ใช้มานะคะ
อ๋อ อ๋อตัวนี้ครับที่ใช้แค่ครั้งเดียว
ใช้ครั้งเดียวค่ะ
แล้วไม่ได้ใช้ปุ๋ยเลยแหละครับแล้วก่อนหน้านี้ถ้าเผื่อเราใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ปุ๋ยกระสอบละ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทถ้าใช้สิบสี่ไร่ก็จะใช้ประมาณยี่สิบแปดกระสอบค่ะ
ยี่สิบแปดกระสอบก็เป็นเงินอยู่ประมาณห้าหกหมื่นบาทเลยครับอ๋อแต่ถ้าเรามาใช้ตัวนี้ตัวนี้คู่หนึ่งเท่าไหร่ครับ
สามพัน บาท
โอ้แล้วใช้ได้ประมาณกี่ไร่ครับ
ใช้ได้ประมาณยี่สิบไร่
ยี่สิบไร่เท่ากับว่านะครับคุณแดงเซฟในการประหยัดในการใช้ปุ๋ยไปหลายหมื่นบาทเลยใช่ไหมครับข้างเนี่ยที่เห็นนี่ก็คือผลผลิตจากผลิตภัณฑ์ที่คุณแดงถือใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไบโอกรีนเทคโนโลยีนี่แหละค่ะ
โอเคครับอยากให้คุณแดงฝากถึงชาวเกษตรกรที่ปลูกอ้อยครับนิดนึงครับ
ค่ะฝากถึงนะคะชาวเกษตรกรทุกท่านนะคะที่ทำการเกษตรอยู่นะคะในช่วงนี้นะคะนี่คือผลิตภัณฑ์ของบ้านสุขภาพบางพลัดนะคะไบโอพีเทคโนโลยีนะคะอยากให้ท่านเอาไปลองใช้นะคะรับรองว่าพืชไร่หรือพืชสวนของเรานะคะตัวนี้จะตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยนะคะลดต้นทุนแต่เพิ่มผลการผลิตนะคะอันนี้คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่เยี่ยมที่สุดเลยค่ะ